ฟาดไม่แผ่ว ณิชาณัฏฐณิชา เข้าหมวดเซ็กซี่โชว์อกเอวเผ็ดระดับมิชลิน เรียกว่าช่วงซัมเมอร์นี้ เหล่าคนดังในวงการต่างหิ้วกระเป๋าไปพักผ่อนรับลมทะเลกันชิลๆ เช่นเดียวกับนักแสดงสาวณิชาณัฏฐณิชา ที่ได้ควงหวานใจอย่างหนุ่มโตโน่ภาคินไปทะเลด้วยกัน ที่นอกจากจะเสิร์ฟความหวานให้แฟนๆได้ฟินกันแล้ว เธอคนนี้ก็ไม่พลาดเสิร์ฟความแซ่บโดยก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มกันมาแล้วค่ะ กับชุดวันพีซเว้าสูงปรี๊ดสุดเผ็ด ล่าสุดฟาดต่อไม่รอแล้วนะ เข้าหมวดเซ็กซี่ โดยมาในลุคเสื้อครอปสุดสั้น อวดร่องอกอึมเบาๆ โชว์เอวเอส หน้าท้องแบนราบ ผิวขาวเนียนใส บอดี้หุ่นที่เป๊ะปัง ยืนโพสท่าชิคๆแจกรอยยิ้มน่ารักสดใส ถึงแม้จะมีเสื้อแขนยาวคลุม ก็ไม่อาจต้านความเผ็ดและความน่ารักของเธอคนนี้ได้เลยจริงๆค่ะ บอกเลยว่าคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย เอาไปเลยร้อยหนึ่งไม่หักจ้า